สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มื้อนี้เพ็ญกับไอ้น้อยก็พากันมางุมหอยอีกแล้วจ้า งุมนำข้างฝั่งนี่น้ำมันก็อยากลึกแน่เนาะ ฝนตกมาเมื่อคืนเมิดมื้อเมิดคืน
งุมหอยหวาน
ใส่บ่หอยหวานเป็นหน่วยจั่งใด หอยจิบจี้น้อยอะนะ จะเอิ้นหอยหวานติ
หอยหวานไปผัดก่อน
ก็จะกินหอยผัด
เดี๋ยวไปผัด
ลูกชายก็มานำมื้อนี้นั่งอยู่ข้างบน
ผัดใส่ใบกะเพรา
เสียงนกน้อยมันฮ้องต่อจัดละจัดจัดอยู่ คือสิหลายแท้
หลายอยู่
อยู่ข้างอันนี้ ยื้อถึงบ่
ที่จะร่อนนี่เลย
มันก้มบ่ลงแม่นบ่ สิได้เต็มถุงอยู่ตัว ให้ข่อยลงงุมซอยบ่
บาย
เป็นหยัง งุมเฉพาะข้างฝั่งเอา ฝนตกเมิดมื้อเมิดคืนเมื่อคืนนี่
มันก็ มันเสียบอยู่นำมันนี่นะ
เสียบอยู่นำมันข้างฝั่งเลย
เออ เสียบอยู่นำข้างฝั่ง เป็นหมู่ เป็นหมู่ หน่วยใหญ่อยู่ดีนะ
ใส่เบิ่งดู อ๋อ ผัดแบบเฮ็ดเผ็ดๆ เนาะ ใส่ผักอีตู่หลายๆ นี่ โอ้ย อย่างแซ่บเลยแหละ
หอยหวาน
หอยอันลายไทย ข่อยเอิ้นหอยลาย
อยู่เห็นภาพใดเขา
โอ้ หอยลายไทยเด้ไอ้น้อย
โอ้
ใส่เจ้าล้างมาจักหน่วยดู ล้างได้บ่
อ๋อ ตัวอยากเบิ่ง
เป็นหอย
แล้วตัวอยากจับมัน
หอยลายไทยลูก
เอาหั่นแม่ หั่นแม่ หั่นแม่อยู่หั่นน่ะ อยู่ในหั่นน่ะ
อยู่ในถุง
เออ
จับเบิ่งอยู่ในถุงก่อน ใส่เบิ่งค่ะ หอยอันลายไทย เป็นหยังคือเอิ้นหอยลายไทยเนาะ เดี๋ยวใส่เบิ่งลักษณะ แต่บ่ฮู้ว่าภาคอื่นจังหวัดอื่นเอิ้นหอยหยัง นี่จ้ะ หอยลายไทย เพราะว่ามันสิเป็นลักษณะคือลายไทยนี่ หม่องช่วงนี้ เป็นคือเฮามัดผ้าไหมผ้าหมี่นี่ล่ะ นี่ แต่ว่าหน่วยอ้วนๆ เด้แบบนี้ กินกับอัน
ผัด
ผัดแล้วก็กินกับข้าว
เจ้า
เจ้าฮ้อนๆ นี่ โอ้ สุดยอดเลย หรือถ้าเอาไปผัดใส่อันเส้นอิหยังก็ เส้นหมี่เนาะ เฮ็ดเป็นหมี่อันแบบผัดกะเพรานะ เส้นหมี่ผัดกะเพรานี่ก็ได้
หลายอยู่
หลายแม่นบ่
อ่ะ เอาอยู่นะ อยู่บ่อยู่
บ่ได้ตั้งใจว่าสิมาหาหอยส่ำเด้อค่ะมื้อนี้ พากันมาใส่มองก็เลยลองงุมอยู่นำข้างๆ เบิ่ง ก็หลายอยู่เด้เนาะ สิได้เต็มนี่แล้ว เต็มถุงแล้ว หาเฉพาะนี่ล่ะ บริเวณน้อยๆ นี่ล่ะ บ่ได้ไปหาไสเลย บ่ได้ไปหาไกล
หลายอยู่ มันคือแผ่หลาย
บ่มีคนหาเนาะ พี่แสดงว่าทางพี่หลาย ทางพี่ก็สิมีอยู่นี่ เจ้าบ่ได้งุมหม่องนี้
เดี๋ยวก็เอามาจากหั่น อีหยะไม่ใหญ่
โตจะคันแบบว่าโตจะเอาไว้ในหม่องหม่องนี้แม่จะให้ปลามันถือกินให้มันมา
อืม
นี่แม่เบิ่ง
ครับ
โตคัน
ครับ
ให้มันมา
เอาก็ติดอ่างลูกก็ได้
คันก่อน เดี๋ยวถ้าโตคันนี่เดี๋ยวโตไปโยนใส่
โอ้ น้ำ
มันหอมเด้แม่
อันใดหอมลูก
อันนี้ที่โตคันอยู่
ไผ
นี่นี่
ไผ
นี่
หอมมันบ่
อืม หอม
โอ้ อันต้นใบสาบเสือตัวนั้นลูก
อืม
มันสิหอมจั่งใดแม่ว่าฉิว
ถ้าตอนไหนมันถืกเขียวๆ ให้มันมาถืกมอง
เต็มกำมือไอ้น้อยอีกแล้ว หน่วยนี่ก็เป็นแบบมันใหญ่เต็มที่แล้วเนาะ หอยมันใหญ่เต็มที่แล้ว มันสิเป็น
โยนใส่
นี่แหละ
นี่โยนแล้วเบิ่ง
ครับ
นั่นน่ะ นี่สอง ให้มันถืกกิน
โอ้โห
หลายคัก หน่วยน้อยหลายอย่าเอาเด้อ เอาตัวหน่วยใหญ่ๆ
ส่ำนี้นะ
เสียงอันนกก็ฮ้องแจ๊บๆ แจ๊บๆ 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 อยู่ ปลา
เดี๋ยวต้องคั่นอีกก่อน คั่นอีกก่อน เก็บมาละลาย
เขาว่าจะใส่แผลตัวลูก ใบสาบเสือ
น่ะ
นี่ อันนี้ใบสาบเสือ ต้นลำหางบ้านเฮานี่ล่ะ นี่
ใบสาบเสือ
แม่นบ่ ตัวนี้แม่นบ่
ใส่แผลน่ะ
อ๋อ ตัวนี้คือบ่แม่น
บ่แม่น
ลักษณะคล้ายๆ กันเลยนี่ แต่ว่าบ่แม่นนี่ เอิ้นว่าดอกอีหยังน้อนี่เนาะ
ใบสาบเสือน่ะ
ใบสาบเสือสิเป็นแบบใหม่ ครับ อีหยังลูก
เมื่อกี้ตัวเห็นปลามันตอดกิน มันจมลงไปเลยที่ตัวคันไปอ่ะ พ่อเบิ้งมันจมเลยน่ะ ตัวคันกัน
ปลาบ่อน
นู่น นี่ แม่ใบสาบเสือ มันรักษาแผลคนได้น่ะ
ครับ คือบ่มาใส่ถุงซะก่อน
เดี๋ยว มันลอยอยู่
มันเป็นฝั่งบ่ หม่องนี้บ่มีบ่
บันได อันนี้เป็นบันได
ยองๆ ดู ยองๆ บ่เอาขี้ดินออกนำแหน่ ไปดู
ใบสาบเสือ
ซ้ำสิกินนี่ค่ะ หน่วยงมแป๊บเดียว
ผัดได้สินะ
หามันมื้อได้ขายเลยแล้วนี่ เขาเจ้าเอาไปผัดคือกันเด้ เวลาเฮาอั่นงมไปจั่งซี้ เอาโพสต์ลงเฟซแป๊บเดียวเท่าล่ะ คนทักเข้ามาโลด
นี่เบิ่ง เดี๋ยวต่อคันก่อน แล้วพอถืกกินขิวบ่นี่
ขิว แม่ขิวอยู่ แม่ขิวนำน้องต่ออยู่ มุมนี้สิมีบ่
แล้วใบสาบเสือมัน แล้วฮะ แม่เบิ่ง แม่เบิ่ง ถ้าต่อมา ใบสาบเสือบ่รักษาแผลคนบ่
รักษาแผล
ใส่ แม่เบิ่งนี่ นี่
เออ เอาถูหัวเข่าเลยลูก หัวเข่าเป็นแผลน่ะ ใส่ได้ เอาน้ำมันหยด เอาน้ำมันลงลูก
น่ะ
ลูกชายก็เล่นย่องใบอันสาบเสือ ใบต้นลำหาง บอกว่ารักษาแผลได้บ่ เพิ่นว่า
มันต้องเอาน้ำน่ะ
ครับ เพราะว่าทางนี้หลายกว่า เขาเจ้ามัน ฮะ
หน่วยใหญ่ๆ ปุ่มๆ เดี๋ยวๆ เดี๋ยวมันนี่เป็นไงนะ
เพราะว่าทางนั้นหลายกว่านี้ ตัวนี้ก็เป็นบันไดแม่นบ่ สั่นลงไปอีกนี่
เออ มีอยู่
แม่ต่อถูแล้ว
ครับ ถูโลดลูก
นี่ นี่
เออ
อุ้ย ขาเสียหาย เฮ้ย แล้วแม่ดอกนี่งามบ่
ใส่ นี่ งามงามลูก
ดอกนี้มันคือจับปลาได้
โอ้ย ตัวนี้
หลายหน่วย อ้วน ตัวนี้อ้วน
อันนี้มันขึ้นมาฝังอยู่นี่
ถ้ามีถุงมือมันสิจกได้ถนัดอยู่ เพราะว่าบ่มีถุงมือแล้วมันย้านหอยบาดมือนี่
มันใหญ่อยู่หั่น
เฮ้ย ปลาตอด กินแล้ว เมื่อกี้ เรื่องว่าจะเอาใบสาบเสือถูกัน
ยังยองยังยองใส่น้ำแน่หน่อย เจ้าขี้ดินไปน้ำไหล
อ๋อ ใช่
มันหลายอยู่เนาะไอ้น้อย
เออ มันหลายอยู่ หน่วยใหญ่อยู่ ทางนี้ก็ได้ มีหมอมาลอยใส่ปังแงง
บ่ได้ตั้งใจว่าสิมาหาหอย พากันมาใส่มองแล้วลองงมเบิ่งข้างๆ ฝั่งเพิ่นปานใดเนาะ แต่หอยจูบบ่ค่อยเห็นเนาะ
แม่ แม่เบิ่ง แม่ ครับ หันกล้องมา มาเบิ่ง
เออ แม่หันบ่ได้ บักหลานั่งข้างหลังจะได้หันได้ลูก
หันได้
เอากะล่อนลอยเอาเด้อค่ะนี่ ฝั่งห้วยมันก็อยากอัน น้ำมันหลายเนาะ ฝนตกหมดมื้อหมดคืนน้ำหลาย มันก็ เฮาต้องใช้อาศัยแบบแนวชูชีพ
แม่ หันมาเบิ่ง
ครับ
นี่แม่หันกล้องมา
ไป
นี่ นี่
โอ้ ทาหัวเข่า
เออ
เดี๋ยว เดี๋ยว ไปพุ่น